สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลก มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆ ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่าแล้วพี่น้อง มาจอบเบิ่งเจสสิก้าไปโรงเรียน จอบเป็นภาษา Isaan นะคะ แปลว่าแอบดูนะพี่น้อง จอบแปลว่าแอบดูเนาะ เจสสิก้าอยู่ไสแต่จะใส่เบิ่งพี่น้อง นี่เจสสิก้าอยู่นี่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นกระเป๋าอันขาวๆบ่เนี่ย อยู่หม่องตัวเฮดนั่นพี่น้อง จอบเบิ่งเจสสิก้าบ่ทันได้ไปโรงเรียนอยู่8โมงกว่า8โมงกว่าแล้วรถยังบ่มาอยู่พี่น้อง8โมงกว่าล่ะ จอบเบิ่งมาจอบเบิ่ง อันนี้ก็อยู่ในห้องน้ำพี่น้องก็อยู่ในห้องน้ำ บรรยากาศ บ้านหลังนี้ดีดีมองเห็นได้หลายองศาแฮง พี่น้องบ้านหลังนี้ แอบเบิ่งบ้านเขาเจ้าเนาะ บ้านนี้เขาให้เช่าพี่น้อง อ๋อก็รถขึ้นนานมาแท้ บ้านหลังสีขาวๆสองหลังนี่พี่น้องเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสร้างมาประมาณ เกือบเป็นหลายร้อยปีแล้วเด้นี่พี่น้อง หลังน่ะ เพราะมันเป็นบ้านเลขที่หนึ่ง เอ้าคือรถขึ้นนานมาแท้ โอ้ตีงแล้วพี่น้องตีงแล้วสงสัยรถมาแล้ว โอ้พอดีถ่ายวิดีโอเมื่อวาน นี้มาแลงพากันไปย่างไปบ้านแม่ย่า5โมงแลงพี่น้อง มืดมืด <coughs> ตอนที่ย่างไปนั่นกะ อันเอียล่ะ คนเขาเจ้าก็ไปย่างออกกำลังกายอยู่เด้พี่น้องไปย่างออกกำลังกายถือไฟฉายแยงไปนะ แยงออกกำลังกาย <laughs> โอ้ยรถคือนานมาแท้ล่ะ บ่มันไปก่อนซะแล้วบ่ โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแอบเบิ่งเจสสิก้า <laughs> เอาวันทะเลมาก่อนบ่ไป เอาก็บ่ไปละสู โอ้เขาจะไปรถคันสอง เอาโอ้นี่รถ106พี่น้อง ไปคันนี้เข้าไปคันนี้ คันนี้มันสิฮอดก่อนประมาณ10นาที มาพร้อมกันแต่ว่ามันบ่โค้งไกลนะสามคน ปีหน้าก็สิมีแมทธิวอีกคนเป็นคนหนึ่งเป็นสี่คน คันแม่นยามร้อนนี่เบิ่งบ่ได้เด้พี่น้องมันคาบังใบไม้แต่ว่ายามหนาวนี่เบิ่งได้เพราะว่าใบไม้มันบ่บังอะนะไปแล้วแต่สิไปส่งแมทธิวได้บาทนี่โอ้โดนเติบเนาะพี่น้องดูต้นนี้สิเรือตะกางซิกแรกแซกแรกดูคาด้วยลูกเล็บเป็นไรเดี๋ยวต้นนี้หมดละส่งแมทธิวพี่น้องสิถ่ายวิดีโอก็บ่ให้ข่อยถ่ายแล้วลูกชายข่อยก็เลย <laughs> ไปล่ะไปส่งเครื่องทางหมู่เพิ่นกะเห็นหมู่กะแล่นไปละพี่น้องว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องตาเดิมพี่น้องเบิ่งอันเขาสิบ่ได้เก็บที่จริงอ่ะเขาสิบ่ได้มากวาดเด้พี่น้องเขาสิให้รถเหยียบเหยียบไปเหยียบมาเหยียบมาแล้วก็เหยียบไปแล้วมันก็สิคันสมมุติว่ามันเหยียบแล้วบัดนี้คันมันแห้งลมก็ปลิวหนีสินะพี่น้องเบิ่งมันแบบว่ามันละลายไวๆเด้เห็นว่าคนเหยียบไปเหยียบมาแล้วก็เหยียบมาเหยียบไปพี่น้องเบิ่งมันก็สิเพราะว่ามันจืดนะมันจืดมันเปียกมันแฉะมันก็เลยละลายไวนะพี่น้องมันก็เลยอีหยังคือว่าบ่แม่นละลายแหมเขาสลายนะพี่น้องมันก็เลยย่อยสลายไวนะหาแดดบ่พ้อดอกพี่น้องเอ้ยประเทศอังกฤษน่ะมืดมิดสนิทสนมเนาะบัดนี้มีอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องที่มันบ่คือบ้านเฮาก็คือเวลามีหยังตายนี่มันจะบ่เน่าแหมบ่เน่าในที่นี่หมายถึงว่ามันบ่ได้เหม็นเน่าหนอนเจาะอีหยังประมาณนั้นมันสิเป็นประมาณว่ายามหนาวเด้มันสิแห้งมันสิบ่แห้งอะนะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดมันก็สิอยู่หั่นล่ะเป็นดนคันสมมุติว่านกเหยียบตายจังซี่นะพี่น้องคือตัวนี้อยู่หม้องนี้เป็นตัวตุ่นพี่น้องมันย่างข้ามถนนไปนี่เห็นอยู่บ่พี่น้องเหยียบเป็นตะละแต่นี่ตัวตุ่นมันก็สิถูกเหยียบไปเหยียบมาเหยียบมาแล้วก็เหยียบไปจนย่อยสลายไปเองปีนี้บ่ค่อยเห็นกระต่ายถูกเหยียบตายแถวนี้พี่น้องสงสัยมันจะสูญพันธุ์แล้วบ่จักแต่กี้ข้อยมาใหม่ๆกระต่ายหลายหลายแต่ว่ามันก็สิยังมีอยู่ดอกแต่ว่ามันหั้งสิบ่หลายส่ำเก่านะบรรยากาศแบบนี้ต้องเว้าเรื่องผีเนาะพี่น้อง <laughs> เมืองเขาเขาเจ้าก็งามล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเขาเจ้าก็งามแหละเขียวชอุ่มพุ่มไสวมันถือฝนฝนดีปีนี้พี่น้องฝนดีแห้งอะนะสวยงามตามท้องเรื่องตัวนี้ก็กำลังแตกคือกันครับฟังนะพี่พี่ก็งามคือกันบ้านแล้วพี่น้องเห็นโบสถ์ก็แม่นเห็นบ้าน เอารถเมล์ What, clean the garden ป่ะ
Yeah, it feels good. Sad, but it feels good.
I tell Matthew, he said he wanna walk home alone tonight.
Okay, what did you say?
I say yes, but I see maybe I see him in the middle.
What did you say to that?
I not say that. I say he can walk alone home tonight.
Okay. See what he says when he sees you.
<laughs> He say, "You sure?" I say yes.
Yeah.
ไปดู guinea pig สิ
Eh.
You go look guinea pig น่ะ มองพี่น้องว่าจะค่ะ แดดมันอยากออกอยู่แต่ว่ามันออกมาบ่ได้ ฮัลโหล อันนี้เก็บได้พี่น้อง อันนี้เก็บเอาอยู่หมองที่เขาถิ่มอยู่ตลาดคาบูเซล ดอกไม้มันก็ยังออกอยากออกอยู่ได้เบิ่งนะออกอยู่เบิดปีดอกอันนี้ แต่ว่าบ่ได้ดูแลมันดีปานใด จะไปเบิ่งหนูจอมซนของเรากันดีกว่า จะไหมมีใครมาเข้าหรือเปล่า เบิ่งแต่ต้นนี้ก็อยากออกพี่น้องเจสสิก้าเฮ็ดล่มแต่เสียมาปลูกใหม่อยู่ เบิ่งดอกมันงามดี อ๋อก็เป็นซื่อๆเปิดชัดเปิดเชิด ยุ่งพี่น้องยุ่ง ไปแล้ว ค่อยเห็นยุ่งหรอกอยู่นี่นะ ใส่ละ ไปแล้วลงไปแล้ว ไป เปลี่ยนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็เปลี่ยนไปวันเสาร์เสาร์ก่อนนี่ เปลี่ยนอีกละขี่กะหลายเหี่ยวกะหลายกินกะเก่ง เปลืองกะเปลือง สองตัวนี่ เปลี่ยนอีกละ เป็ดอพยพ เอา นกมันบินรอบมัน บินรอบสองสามรอบแล้วมันก็มาจอดอยู่โบสถ์พี่น้องเห็นบ่แปลกดี แปลกประหลาด มื้อนี้สิมาเว้าความฝันให้ฟังพี่น้องฝันแปลกประหลาดแฮง ฝันว่า มีอัน ครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกแบบตายอยู่นะพี่น้อง ตายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละในความฝัน อยู่ทางอันหม่องปลายหมู่บ้านน่ะนะ ตายแบบใดบ่ตายแบบ ถืก เครื่องจักรคล้ายๆเครื่องสีนี่ล่ะพี่น้องเครื่องจะเป็นเครื่องสีขาวหรือเครื่องสีหยังล่ะตกลงไปหั่นแหม พ่อแม่ แล้วก็ลูกแหมสามคนตกลงไปหั่นน่ะตายแหม มันเขาก็สะเดิดตื่นขึ้นมาเขาก็เลยอันอุทิศส่วนกุศลให้พี่น้อง บัดนี้คืนต่อมาแหมอีกสองคืนติดกันเลยเด้เมื่อคืนก่อนนี่ล่ะ เขาก็ฝันอีกแหมพี่น้องฝันประหลาดอีกแล้วว่า ฝันเห็นเป็นเงาดำพี่น้อง เงาดำในที่นี้มันเป็นเงา นี่เป็นครั้งแรกที่ข้อยฝันเห็นเงาดำแบบนั้นพี่น้อง เป็นเงาเงาเป็นก้อนแหมมันเคลื่อนมาแบบเป็นก้อนเลยแหมพี่น้องตอนแรกมันอยู่หน้าต่างตอนแรกก็คือจั่งเป็นแมวกับบัดหนึ่งอะนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นควันดำเป็นแมวสีดำหรือเป็นควันสีดำกลมๆแหม เคลื่อนมาเคลื่อนมาข้อยก็นอนอยู่นะพี่น้องในความฝันอยู่หน้าต่าง รู้สึกว่าแม่นหน้าต่างอยู่บ้านหลังนี้หรือหน้าต่างอยู่ไสนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างเปิดอยู่จั่งซี้นะ พออันมันตอนแรกมันก็วืบขึ้นมาตรงหน้าต่างเนาะเป็นวืบขึ้นมาเลยเด้พี่น้อง วืบขึ้นมาตรงหน้าต่างมันคือจั่งเป็นก็บ่ได้ใหญ่เด้ ส่ำแมวนี่ล่ะเอ้า บัดนี้มันก็วืบลงมาใส่ข่อย อันข่อยนอนอยู่นะมันก็วืบมาใส่ข่อยบัดนี้ในความมีสติเนาะในความมีสติแม้แต่ตอนนอนแม่เด้พี่น้องข่อยนะ ไอ้พอมีสติปุ๊บข่อยก็เอาไอ้ จบจับจุลมหายใจข่อยก็หายใจเข้าวืดบัดหนึ่งข่อยก็ ออกจากเขาเอิ้นว่าออกจากภวังค์นอนหลับนั่นแหมพี่น้องก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะพี่น้อง แบบอันเขามาอยู่ในลมหายใจนะผู้ใดถูกผีอำผู้ใดถูกอีหยังซี้เนาะ ให้รู้สึกตัวให้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนาะให้ เอามาโยที่ลมหายใจเข้าออกค่ะพี่น้องออก ข้อยเจอหลายเทื่อละแบบจั่งซี้นะแบบมากวนเฮาแบบจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็เอาเลยบ่ต้องไปท่องคาถาหยังพี่น้องคาถาหยังก็เคยท่องมาเบิดแล้วบ่สามารถ อันบ่สามารถสิออกจากไอ้ผีอำหรือว่าออกจากสิ่งที่เฮามองไม่เห็นนี่ได้เลยพี่น้องนอกจากว่าเอามาจับอยู่ในลมหายใจหายใจเขาแห้งฟืดหายใจออกหายใจเข้านี่ออกยามใดก็ยามนั้นพี่น้องลองเด้อผู้ใดถืกผีอำแน่โน่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องเอามาอยู่กับลมหายใจนั่นตลอดเลยเด้พี่น้องข้อยก็เลยเมื่อขึ้นมาข้อยก็เลยอันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเจ้าไปนะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าต้องการอีหยังอะนะมันมาบ่คือเทื่อก่อนเที่ยวอื่นจังซี่เนาะมาแบบแปลกๆนะมาแบบเป็นควันดำแหมเที่ยวนี้ <laughs> มาแบบเป็นควันดำพี่น้องบัดนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นคืนยามคืนหรือยามกลางเว็นยามกลางเว็นนี่ล่ะพี่น้องเขาก็นั่งอยู่เก้าอี้เนาะนั่งอยู่เก้าอี้บัดนี้ มีความรู้สึกว่าผู้ใดมาจับแขนข่อยว่า <laughs> เป็นครั้งแรกพี่น้องเป็นครั้งแรกก็คล้ายๆว่ามีคนมาจับแขนคันแม่นไอ้มาจับแขนน่ะพี่น้องจับแบบต่อยนะมาต่อยแขนข่อยเขาก็เลยแนมหาเขาว่าแมงวันบ่เขาก็แนมหาก็บ่มีแมงวันเด้พี่น้องเขาว่าหรือข่อยคิดไปเองบ่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะข่อยก็นั่งอยู่อันมาต่อยแขนข่อยแหมปฏิโทคือสิอาจหาญแท้นะมีมาแปลกๆได้ซุมื้อนี้พี่น้องอากาศมันเริ่มขมุมขมัวข่อยก็เลยคือพ้อความฝันก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะบ่ทามมันเป็นม่วนให้ฟังอะสะดอกว่าลางคนก็มักฟังเรื่องเล่าเรื่องหลอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
Matthew, I need to go do my work. Can you please, like, do what you need to do? Thank you, sir.
Yeah, can you go?
Oh, yeah, that.